ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่รู้สึกว่าหลังตื่นนอนตอนเช้า อารมณ์ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าที่ควร ทั้งที่ก็นอนหลับเต็มอิ่ม ไม่เครียดหรือไม่มีเรื่องทุกข์ใจใด ๆ บางครั้งรับประทานอาหารเช้าแล้วกลับรู้สึกหิวเร็วกว่าเดิม มีหนำซ้ำนะคะ ช่วงสายๆก่อนมื้อเที่ยงจะมีอาการมือสั่น อ่อนเพลีย หรือช่วงบ่ายๆหลังมื้อเที่ยงก็จะยิ่งอ่อนเพลีย ง่วงนอนและเฉื่อยชามากกว่าเดิม อาการทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งมาจากการรับประทานอาหารค่ะ อาหารกับอารมณ์มีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง อาหารกลุ่มนี้มีผลต่อร่างกายทำให้ร่างกายอ่อนแรง อารมณ์เซื่องซึม ตัวอย่างอาหารดัชนีน้ำตาลสูงได้แก่ ไอศครีม ข้าวขาว ข้าวเหนียว มันฝรั่งบดค่ะ อาหารที่มีไขมันสูง อาหารประเภททอด ขนมขบเคี้ยวต่างๆ น้ำอัดลม อาหารกลุ่มนี้เมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลียและง่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอาหารเช้าและอาหารกลางวันค่ะ ถ้าร่างกายขาดอาหารที่มีกรดโฟลิก ได้แก่บรอกโคลี ถั่วลิสง ข้าวซ้อมมือ จะทำให้มีอารมณ์ซึมเศร้าไม่กระตือรือร้นค่ะ ถ้าร่างกายขาดอาหารที่มีวิตามิน บี เช่น ไข่ เนื้อสัตว์ปีก ปลา ธัญพืชที่ไม่ขัดสี และนม จะทำให้มีอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์เสีย ซึ่งถ้าขาดมากๆ อาจจะถึงขั้นความจำเสื่อมเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้การเว้นระยะการรับประทานอาหารระหว่างมื้อนานเกินไป หรือออกกำลังกายติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็ทำให้เกิดอาการปวดหัว เหนื่อยล้า มือสั่น และเหงื่อแตกได้ค่ะ สำหรับอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่น ข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ผักผลไม้ที่มีเส้นใยมากและไม่มีรสหวาน จะช่วยทำให้อารมณ์คงที่ การงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีน แล้วหันมาดื่มน้ำผลไม้คั้นสด หรือน้ำเปล่าธรรมชาติแทน และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า มีความสุข ลดความกังวลและความเครียดลงได้ค่ะ รู้อย่างนี้แล้วเลือกอาหารที่ทำให้อารมณ์ดีไว้จะดีกว่านะคะ ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.